สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่องมิสเตอร์ซีรอส
เบ้
Minecraft Channel นะครับ เราก็จะมาเล่น Minecraft ในโทรศัพท์กัน
มาฟังผม
คุณ แล้วก็แขกรับเชิญวันนี้ของผมคือน้องออมสินน้องคนเดิมเพิ่มเติม แม่งเมื่อไหร่จะเล่นเป็นวะไอ้ห่าอ่าไม่ใช่หรอกครับ <laughs>
เดี๋ยวพี่พี่ทำผมทำไมอะพี่
นะ นะ
อะไรพี่
อื
ไม่ด้วย
ม
มาครับ
จึ๊บ เชียบ จัดไปได้แล้ว เอ้าชิบหายค้าผิดอันอีกแขวเอ้ย
เสียเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มาดาผมอยู่กับไอ้อยู่กับพี่ไอ้นี่นะนี่มันชื่อไอ้ปี้นะครับชื่อไอ้เหี้ย
ตูตูตู ตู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  ตูตูตู
ชื่อไอ้เหี้ยชื่อไอ้เหี้ย ตังนี่คืออะไรอ่ะเวลาเหรอ
ขอหน่อย
ตังทำไมหนูวิ่งเร็วไอ้นี่มันหมดเวลาเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่เวลา
มันคืออะไรเหรอ
ไม่รู้
เนี่ย น่ะมันเขียนเลขห้าด้วย
มันติดในนั่นเอาประตูมาวาง
ตรงนี้เหรอ
ตรงเออค้าประตู ประตูสีขาวอ่ะ
สีขาวคือเหรอ แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอเป็นไม้อ่ะ
ไม่ต้องหรอกไม่ครับเอง
เฮ้ยแล้วที่นอนอ่ะ ไม่ต้องนอนเหรอ เดี๋ยวขอออกไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้
เนียน
ขึ้นได้ละ บ้านยังไม่สร้างยังไม่เสร็จเลย ทำไงต่อวะ อืม ไม่ทันเหรอ จะ
Fuck you
อ้าวไม่ตังขอบใจมากที่หนูที่มาเล่นด้วย
ไหน
เนี่ยไม่ตังคาร์ฟครับตัง ไม่ตังเขาประตูแล้ว ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ก็ทำดิ ก็ทำตรงนี้ดิ
โอเคแบบนี้นะ
ใช่สวยดิ เดี๋ยวขอคืนไม่ได้ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย แล้ว ไม่ใช่ขอบเฮ้ยม้า นี่คน เอ บี ซี นี่ อ่าคนเอ
อย่าปล่อยมันมานี่
มาแล้ววิ่งความเร็ว ไปเจ๊
ออมสินไปขุดทรายให้หน่อย
เอ้าเขาทำอะไรอ่ะทราย
ทำ ทำกระจกไง
ไหนก็ทรายอ่ะ มีทรายด้วยเหรอ
มีดิ
ไม่ต้องพาหนูไปหาหน่อยอ๋อตรงนั้นใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวไปขุดเองนี่เหรอ
เต็มเลยเออนั่นแหละเต็มเลย
มันต้องเอานี่ ต้องเอาขั้วด้วยอ่ะ
ไม่ต้องหรอกใช้มือนั่นแหละขุดได้
โหมันมีขั้วด้วยด้วยเหรอ
อืม
แล้วตรงนี้คืออะไรนะไม่อยากขุด
นะ
ก็ได้
มันต้องเอาทรายไปเผานะครับแล้วจะ
โอ้ ตัง
มันต้องเอาทรายไปเผาแล้วจะได้กระจก
เนี่ยไอ้ตังช่วยหนูก่อนดิไอ้น้ำโคตรโหดเลย ใครบอกให้ขุดดิ
อืมเป็นไรอะตกอะ
เนี่ยมันไม่ได้ให้หนู
ไม่ช่างมันเถอะ อุ้ยมืด
ขุดข้างบนดีกว่า
ดูดีๆของพี่ก็มืด
ข้างบนแป๊บ
อืม
ขุดเยอะๆเหรอ
ออมสินของพี่มืดละออมสินยังมืดเช้าอยู่ปะ
อืม เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวหนูขึ้นไม่ได้ ได้ละ
นะ
เดี๋ยว
เอาทรายเออ
มันได้มาตั้งเยอะแล้วขาย รอด้วยไม่รู้ทางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืมของเต็มตัวแล้ว
มีตังเหรอ
โอ้โหได้เหล็กแล้ว
ได้เหล็กเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าอัน
หนูไม่มีหรอก
ต้อง อืมออมสินถอย พี่จะเผากระจก
อะไรเนี่ย เผาก่อนเลย
ออมสินทำเชสดิทำกล่อง
กล่องเหรอ
อ่า
มันมีไม้อยู่สี่อันนะ ไหนวะกล่อง ได้กล่องมือสองอันละ
พี่ได้ละพี่ได้ละ
ฮะ กล่องเหรอ
นี่อืม
หนูเอาหนูเข้าไปแล้วอะ
ไหน
เนี่ย
เออดีดีดีครับมาก่อน
แล้วหนูก็วางเหรอ
ไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
ใครวางไม่ต้องวาง
เถอะ อยากขุดเงี้ย แล้วขยายห้องอ่ะ ขุดไปออมสินขุดไปฝั่งนึง
นี่เหรอ
ขุดไปฝั่งเนี้ยเออ ขุดแบบเนี้ยออมสินสามช่อง ไม่ต้องขุดตรงนั้น ตรงนี้ไม่ต้องขุด น้ำหนึ่งน้ำสิน
ทำได้เหรอ
หนึ่ง
มันเอาวางยังไง มันวางยังไงอะ เนี่ยกล่อง
เนี่ยออมสินทำเงี้ย
สลีสลี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกช่องหนึ่งสอง
นี่เหรอ นี่ขุดแล้ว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 นี่เหรอตังตรงนี้เหรอ
สาม
ขุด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  ไม่ต้องขุดตรงไหนอะ
หนึ่ง หนึ่งสองเอ้ยออมสินอย่าบังไง
นี่เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
เนี่ยออมสินทำเงี้ย หกแล้วออมสินก็ขุดเงี้ยหนึ่ง อย่างเงี้ยหกนับอันนี้หนึ่งแล้วตอนนี้สองแล้วออมสินดูงับหนึ่งสองนะอ่ะ สามอย่างเงี้ยโอเคเป็นปะสี่อันนี้สี่ละอ่ะ
ที
ทำเงี้ยเรื่อยจนกว่าจะขุดเสร็จอะ ของพี่หกแล้วต้อง อย่าลืมนะด้านบนด้วยดูดิเท่าไหร่แล้ว นับนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนใช่
ห้า
โอ้โห หนึ่ง หนึ่งสอง
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก หกอยู่นี่ลูก
อะไรปิดล่ะ
อืมออมสินขุดด้านบน ออมสินก็ขุดเงี้ยอย่างเงี้ยไป มันออมสินจะเห็นช่องรู
สู้คนนั้นเหรอ
อืมช่องรูที่พี่ขุดอยู่อะขุดไปเรื่อยๆขุดสามชั้น
เนี่ย
ข้างบนหัวโป่งอะเออ โอ้ยขอโทษครับลืมไปว่าคลิปอยู่ออมสินขอโทษนะ หนึ่งสองสาม
ผมไปแล้วใช่ไหม่
สี ห้า หก
นี่เหรอซึ่งตังใช่ปะ
หนึ่ง สอง
แม่
เออเจอกันแล้ว
ไม่ได้ก็ออกยังไงเนี่ย ต้องขุดตรงนี้ออกด้วยปะ
อ่าขุดอ่าขุดตรงนี้ออกกันเลยสบายสบายแล้วตอนนี้
ไม่ต้อง นี่เหรอ
ขุดให้หมดเลยเนี่ย
ที่ขุดคือที่ขุดหนูยังไม่พัง
ที่ขุดพี่ใกล้พังเนี่ยอะไรวะขุดขุดแป๊บแต่จะพังอ่ะ
ไม่ต้องดูที่ขุดดิ เนี่ย มันเป็นไรวะ
นี่นะพี่มีเอาที่ขุดสำรองมา
ถ้าตั้งไม่เอามาดิไม่มีใช้เลย แต่พังเหมือนกันละ ข้างบนด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ขุดทั้งหมดเองก็ได้ออมสินขุดตรงด้านล่างเออ
ข้างล่าง เอ๊ะที่ขุดหนูเกือบพังละ จะสองอัน
อืมที่ขุดออมสินมีทั้งสองอัน
ไม่ตังอะ
เหลืออันเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้เต็มหลอดอยู่ โอ้ย
พังดิครับพังดิพังดิ เกือบพังแล้ว
ตอนนี้พี่ก็ตั้งชื่อคลิปว่า คลิปชื่อว่า เอาชีวิตรอดใน เอาชีวิตรอด อี สาม
ใช่ ไปตั้งดูตอนขุดดิ
กับ กับน้อง
ขุดได้หมดเลยใช่ไหม ขุดสมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองกองเฮ้ยตังดูดูดิไม่ต้องมันขุดไปหมดแล้วอะดูดิ เหลือน้อยแล้วอะ
อืม โอ้ไม่เป็นไร
แล้วมันก็เปิดได้ด้วยเหรอ
ถอยถอย เปิดได้เอวีทำให้ดู
แล้วบ้านยังไม่เสร็จแล้วก็เปิดกระทูทิ้งด้วย ตัง
แล้วก็เอาอันนี้
กระจกเหลือห้าอันแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งดิแล้วก็อันนี้เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนจะเป็นไม้ใช่ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้น่าจะเปิดแล้วล่ะออมสินดู น่า
ใช่อะไม่ต้องบ้านยังไม่เสร็จยังกระจกยัง
ออมสินอันนี้เก็บหินนะพวกเนี่ยออมสินเก็บหินพวกเนี้ย
แล้วเก็บหินใช่ไหม
ใช่พี่กะจะรอเช้าแล้วก็จะพาไป โรงทรัม
เฮ้ยเหล็กเสร็จแล้วเย้กระจก ไม่ใช่
เจ็ดทำไอ้นั่น
นี่ไงกระจก
ยังออมสินลงมาหาพี่
ลงมาแล้ว
นี่ออมสินช่องล่างเก็บหินนะ ช่องบนเก็บไม้เนี่ยไม้พวกเนี้ย
แล้วข้างบนล่ะ
ข้างบน เดี๋ยวเก็บพวกที่ขุด
อันนี้ที่ขุดหรือพังละ แล้วอันนี้ดาบไว้ไหน
เอ้ยด้านบน เก็บออมสินด้านบนเก็บอาหาร
มีอาหารอยู่สองอัน
เนี่ยพวกต้นไม้ด้วย อืม อืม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  เวลาไม่มีอาหารก็นั่นเอ้ยไม่ใช่
เก็บที่ขุดแป๊บ
เอ้ยไม่ต้องเก็บที่ขุดมันไม่ได้ที่ขุดต้อง ฝนหยุดฝนหยุดยังวะไม่ได้ยินเสียงฝนเลย
พี่เก็บด้วยป่ะไม่ตัง
รอรอรอเช้าก่อน
ไม่ตังเก็บด้วยวะ
ไหน ไหนไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
เก็บ แล้วก็เก็บ
ทำไมกินน้ำมัน
ฮะ
ไม้
ทำไม ไม้อยู่ช่องล่าง
ไม่ใช่ไม้ต้นไม้ อยู่ได้ไม่ต้องเอากระจกมาสร้างดิ เอากระจกยังเนี่ย กระจกก็มี ไม่ได้ เก็บของก่อนดีกว่า ไม่ต้องเก็บของไม่ได้ ของใช่ไหม ได้ยัง ได้ยัง
ยัง
กระจกอะ ได้ยังกระจก
ยัง
เสร็จแล้วอะมีที่หนึ่งแล้วได้เสร็จแล้วอะ สองหนึ่งหกเลย อะไรไม่เหลือใส่ไม่เหลือ แล้วคือไม่เป็นไร พี่ก็ไปแล้วพี่ไม่ดี
พี่เบิดซอมบี้นะแจ๊
เดี๋ยวพี่เกิดเดี๋ยว
เข้ามาบ้านเร็ว
พี่ไม่เกิดพี่มันเข้ามาแล้ว
เหลือหลังคา หลังคาเอาหิดไหม ไม่ต้องหรอกนะครับมันไม่สวยเดี๋ยวค่อยมา รอตอนเช้าก็พอ เนี่ยนะนะ
เดี๋ยวเรามาเก็บนะมึง
รอตอนเช้าก็พอรอตอนเช้า เออ ไม้เก็บด้านล่าง
เราปิดประตูเลยก่อน
โอ้ ทำไม
ตั้งสร้างที่นอนได้ไหมเนี่ย
นายงง ไม่มีแกะ
แล้วก็
เออชุบ ตึบ
ช้อปปิ้งกันนะเจ๊
เอามาหนึ่งอันสิ
สองอันก็ได้ไม่ต้อง
ชึบ
จะมาแปดอันทำไมล่ะ มันพอ
นี่ใส่อาหาร
ไม่ตังอันนี้มันไม่สวยเลยอะ ดูดิดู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 แล้วโคตรสวย
เออขุดถ้ำต่อมึงคิดออก
แป๊บปิดตรงนี้แป๊บ ปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเรื่องถอย
ทำไม
ไม่ได้เห็นอะไรบางอย่างมันแวบ มันแวบ
นี่ทำนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ตั้งถอยหน่อย
พยายาม
ไอ้ชิบหายแล้วชีวิตกู
นี่ทำงี้ทำงี้
ไหน
ขุดขุดขุดตรงนี้ขุดตรงนี้ขุดตรงนี้
ไม่รู้ ตรงนี้ไม่เห็นสวยเลยดูดิ
นี่ นี่นี่นี่ช่องพี่ขุดตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
อืมเอาถึงขุดช่องนี้เนี่ยช่องนี้พี่ขุดอยู่เอาถึงขุดช่องเนี้ย
ไม่เห็นละ
เฮ้ยอ่ะเห็นไหมเชื่อพี่ยังขุดตรงนี้เจอเหล็กเลยดูดิ ถ้ามีโอ๊ยอมสีเลือดพี่จะหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยว ไม่ต้องช่วย
ไปเอาอาหารมาให้พี่ดิ
อาหารนั่นไหน
ช่องสอง
ของสั่ง
ไอยช่องสามช่องสามช่องบนสุดเลย
เรารู้แล้ว
บนสุดเลย เอา เอาสเต็ก
เอาไหน ไหนอะสเต็ก
ไอสีดำๆอ่ะ
นี่เหรอ
ดำๆอ่ะเออนั่นแหละที่อมสินชี้เมื่อกี้ที่อมสินแปะ เอามาพี่
เดี๋ยว เปลี่ยนกลายเป็นนี่นี่ เล่นเหลือสองหลอดยังไม่หมด
เบน โยนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเทนะเว้ย อยู่ข้างล่างอะ อยู่ข้างล่างนั้นอะ ไม่เก็บอะอยู่ข้างล่างอะ ทำไมไม่ต้องไม่ยอมขุด
เอา เอาถึงขุดฝั่งนี้สิ
เกี่ยงใจถอด ดูแล้วมันรู้แล้วไม่ต้อง
เอาผมถึงขุดคนละฝั่ง
นี่ใช่ไหม
ขุดลงมาด้านล่างเอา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 
เออต้องขุดไปลงไปข้างล่างเหรอ
เออขุดสามช่องอ่ะ
เนี่ยมันไม่สวยเลยอ่ะเนี่ย
อืมนั่นก็ขุดตามพี่ดิ
ขุดแล้วนะ ไม่ต้อง
เอาหนึ่งขุดสามช่องนี่
เออ
นี่อ่ะขุดตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ น่ะออมสินขุดตั้งแต่ตรงนี้ออมสินบล็อกเนี้ย ขุดตั้งแต่บล็อกเนี้ยลงไป เสร็จแล้วปุ๊บก็ กลับมาบล็อกนี้เหมือนเดิม
นี่เหรอ ใช่ไหมก็คือ
เออ
แล้วก็นี่ใช่ไหม
มันเหมือนพี่ปะ
มันไม่เหมือนมันทำไม่เป็น เออเราไปเลยไปไปเลยเฮ้ยอาหารเกือบหมดละ
ไม่ต้องขึ้นไปเอาอาหาร
ไม่เกลียดใช่ไหม
ดูดิข้างนอกเช้ายัง
เดี๋ยวเราไปดูให้ ไอเจ็บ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  เช้าละ เช้าแล้วไปตัง เช้าละ เออเช้าแล้วไปตัง เนี่ยเช้าแล้ว เช้าแล้ว ดูดิ เราไปตังอยู่เนี่ยเช้ายังอยู่บ้าง เช้าแล้วด้วย แต่ไม่ต้อง เช้าแล้วนะ
ตอนนี้ต้องการบล็อกไม้อย่างหนัก
ขึ้นมาแล้วตังเร็ว
นี่พี่จะเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย จืบ นี่ให้มันเป็นไม้สวย
ทำอะไรน่ะ เย่ได้ดีด้วยหนูโยนทิ้งเลยนะ เนี่ยหนูชอบดิน โยนทิ้งเลยนะ ชิบหายคิปเปอร์ ไปกินน้ำแม่
ดาบมี
เฮ้ยมาได้คิปเปอร์ผมเป็น
ดาบมี
อู้กับระเบิดใส่ผมครับกูไม่อยู่แล้วอีห่ามันระเบิดกูตายหิวที่เกิดกูหา อ้อปิด
ไหมพี่ต้องการ creeper ยากนักเลยนะ เออ มา
บายไหม
ไม่
เฮ้ย เฮ้ยยัดแค่บล็อกไม่พังว่ะ
มันพังไงก็มันระเบิดในน้ำ
เออว่ะ
เจ้ามูน้อยเจ้าจงเป็นอาหารให้ข้าเถิด <laughs> อันนี้กูไปไหนอย่า
ไม่ตังตัวนี้ฆ่าได้ปะ
อย่า
น่ะม้าไม่ต้องฆ่าใช่ไหมดี
ไหน เออมาฆ่าได้เวลาไม่ได้ นะ ก็
หนูขี่มันอะ
ขอจบ การรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ
หลังคา
ถ้าชอบก็กดไลค์
แล้วหลังคา
แต่ถ้าสนุกก็ให้กด Subscribe นะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกัน